วันไหนเป็นวันที่รัฐจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้าง การจ่ายเงินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่น่าสนใจ อย่าพลาดข้อมูลสำคัญนี้ การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ กรมบัญชีกลางได้ประกาศวันจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ซึ่งมีการจ่ายในสองรอบ ดังนี้ รอบที่หนึ่ง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ทำไมจึงจ่ายในสองรอบ นโยบายนี้เริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงินผู้มีสิทธิ์สามารถเลือกรับเงินเดือนได้ทุกเดือน ซึ่งเป็นการช่วยให้การจัดการเงินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกสบายขึ้น วิธีการเลือกรับเงินเดือนสองรอบ ข้าราชการและลูกจ้างสามารถแจ้งความประสงค์ได้ทุกปีครั้งละหนึ่งครั้ง โดยกำหนดช่วงเวลาดังนี้ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม ช่วงเวลาสำหรับยื่นเอกสารแสดงความประสงค์ สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด แต่ถ้าไม่แจ้งความประสงค์ ผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์รับเงินเดือนสองรอบ จะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองของเดือนนั้นๆ ครั้งเดียว เงินบำนาญข้าราชการและเงินเดือนทหาร เงินบำนาญข้าราชการ กำหนดจ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเดือนทหารกองประจำการ ยังไม่ได้รับการโอนและจะโอนในวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาด นโยบายการจ่ายเงินเดือนสองรอบนี้เป็นการพยายามให้ข้าราชการมีอิสระมากขึ้นในการจัดการเงิน แต่บางคนคิดว่ามันอาจสร้างความสับสนให้กับผู้ที่ไม่คุ้นเคยคุณคิดว่ามันเป็นนโยบายที่ดีหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น เราต้องการทราบว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายนี้